สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่นะครับวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชม ทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับอ่ะจดไปเลยนะครับแปดกับเก้านะครับแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับส่วนชุดวินก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับเรียงกันไปเลยนะประมาณนี้นะครับ ส่วนเน้นก็แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับนอนก่อนเลยก่อน แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ รูดวิ่งก็เน้นที่แปดนะใครชอบเก้าก็จัดไปนะครับอ่ะจดไปเลยครับให้เวลา สองนาทีครับผม ดูนะครับ จดไปนะครับจดไปนะ จะทันอยู่นะครับตามนี้เนาะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับในทางวันนี้ก็มีตามนี้นะครับ สวัสดีครับ